แสงดาว หญิงสาวที่ควรจะมีความสุขที่สุด ป่วยเป็นโรคลูคีเมียระยะสุดท้าย หมอบอกว่า เธอมีชีวิตอยู่ได้แค่60 วันเท่านั้น วันแรกที่เธอรู้ เธอบอกเลิกกับศรัทธาชายหนุ่มที่เธอรัก
ออกไป ฉันบอกให้ออกไป
ในยามที่ชีวิตต้องเผชิญความยากลำบาก สิ่งที่คนเราต้องการ คืออะไร ชายหนุ่มกลับมาหาเธออีกครั้ง และขอเธอแต่งงาน แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาอันแสนสั้น ที่เขาได้อยู่เคียงข้างเธอ แต่นี่คือความรักและการดูแลที่ใครหลายคนมองหามาชั่วชีวิตมิใช่หรือ 65 ปี ไทยประกันชีวิตดูแลคุณไม่เคยเปลี่ยนแปลง